สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูกระบวนการทำถั่วแดงกระป๋อง ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนำถั่วแดงที่ต้มจนสุกมาบรรจุลงในกระป๋อง จากนั้นเติมน้ำเชื่อมลงไปในกระป๋อง นำกระป๋องที่บรรจุเสร็จแล้วไปไล่อากาศในกระป๋องบนรางไล่อากาศ ปิดฝากระป๋องและเตรียมเข้าเครื่องปิดฝากระป๋อง นำกระป๋องที่ปิดฝาแล้วเข้าไปฆ่าเชื้อในรีทอร์ต ปิดประตูรีทอร์ตให้สนิท รออีกนิดก็จะได้ถั่วแดงกระป๋องแล้ว